สวัสดีค่ะพบกับรายการ Gold Insight จากบริษัท Classic Gold Futures ในช่วงบ่ายวันพุธที่ 24 มิถุนายนนะคะสำหรับราคาทองคำก็ยังอ่อนตัวลงนะคะโดยที่ประเด็นกรีซ ก็ใกล้จะบรรลุข้อตกลงกับเจ้าหนี้ได้แล้วนะคะ ราคาทองคำเปิดตลาดในเอเชียที่บริเวณ 1,177 เคลื่อนไหวในกรอบระหว่าง 1,174 ถึง 1,179 นะคะเงินดอลลาร์ก็ยังแข็งค่าอยู่นะคะอยู่ที่ระดับ 95.2 เงินบาทอ่อนค่ามาที่ 33.79 ทางรัฐมนตรีกรีซก็เผยว่าเหลืออีก 2-3 ประเด็นนะคะที่ยังไม่สามารถที่ยังไม่ได้ตกลงกันนะคะในการเจรจาแล้วก็ทางนายกกรีซก็บินไปบรัสเซลส์เพื่อหาข้อยุติกับเจ้าหนี้นะคะแล้วก็ขอรับเงินช่วยเหลือนะคะซึ่งการประชุมก็จะมีขึ้นในวันที่ 25-26 นี้ สำหรับประเด็นกรีซนะคะหลังจากได้ข้อยุติแล้วเนี่ยทางกรีซเองก็ต้องเอา ข้อตกลงนี้ไปผ่านสภาของกรีซนะคะรวมถึงทางด้านเยอรมันด้วยนะคะที่จะต้องเอาข้อตกลงให้เงินช่วยเหลือนี้ไปผ่านสภาของเยอรมนีเช่นเดียวกันนะคะเราก็ต้องดูกันต่อไปว่า จะทัน ภายในสิ้นเดือนนี้ไหมนะคะหรือว่า IMF จะ ให้โอกาสนะคะเลื่อนการชำระหนี้ออกไปอีกครั้งหนึ่ง ส่วนตัวเลขเศรษฐกิจของทางด้านฝั่งยูโรโซนนะคะที่ประกาศออกมาก็มีฝรั่งเศสเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจ ว่าจะขยายตัว 0.6% นะคะในไตรมาสที่ 1 สำหรับ คืนนี้นะคะก็จะมีตัวเลข GDP ของสหรัฐประกาศนะคะก็คาดว่าจะออกมาติดลบ 0.2% นะคะ แล้วก็มียอดสต็อกน้ำมันรายสัปดาห์ในช่วง 3 ทุ่มครึ่ง ส่วนภาพเทคนิคของราคาทองคำนะคะภาพกราฟราย 4 ชั่วโมง ราคาก็อ่อนตัวลงอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่ายังเคลื่อนไหวอยู่ใกล้บริเวณแนวรับที่เราให้ไว้เมื่อเช้านะคะ 1,175 ถ้าหากว่าหลุดก็จะมีแนวรับถัดไปที่ 1,170 แล้วก็ถัดมา 1,165 นะคะส่วนแนวต้านให้ไว้ที่เดิมนะคะ 1,183 แล้วก็ 1,190 ก็ให้เทรดดิ้งในกรอบแนวรับแนวต้านสำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำในช่วงบ่ายวันนี้ก็จบแค่นี้สวัสดีค่ะ